ค่ะแล้วก็จะนำ ตามโดยนะคะขบวนพระบรมฉายาลักษณ์ ตามด้วยธงชาติและธงสัญลักษณ์นะคะจากน้องๆนักเรียนทั้งสิ้นสิบคนนะคะที่ถือป้ายธงชาติและธงสัญลักษณ์นำขบวน ธงปี
ซึ่งจะนำโดยในส่วนของป้ายโครงการนะครับ
โดยคุณครูวราพรเพียงตา คุณครูกัญญรัตน์หัดกล้า เป็นคุณครูจากโรงเรียนผาแดงวิทยา ทั้งสี่ท่านนะคะ ในส่วนของธงชาติและธงสัญลักษณ์ จำนวนสิบคนขออนุญาตอ่านรายนามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเด็กหญิงพัชรภากันน้อยเด็กหญิงสวรักษ์สมบัติศรีกุลเด็กหญิงเชษฐธิดาอินทรีย์เด็กหญิงเจรการดอกคำเด็กหญิงชื่นภาศรีสุวรรณ เด็กหญิงนิรุชาภูมิประพันธ์เด็กหญิงเนชนกพิมพ์น้อยเด็กหญิงรัตติการเกตใสเด็กหญิงวิมลตรีจันทิรมเด็กหญิงนิชการห้าวหาญ เด็กชินพิมพ์น้อย เด็กชายพานุพงษ์ธรรมนักสุขเด็กชายสรัญยูศรียนัยเด็กชายอดิศรชัยเทพเด็กชายธนพลคงซื่อ เด็กหญิงขวัญจีราช่อม่วงเด็กหญิงเบญญาภาเสรีภาพเด็กหญิงสุกัญญาพัฒน์พรหม เด็กหญิงสิริลักษณ์พิษพิรมเด็กหญิงกนกขวัญกการดี
ซึ่งผ่านไปแล้วในส่วนของโรงเรียนบ้านหนองครกนะครับขบวนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบ้านหนองครกหมู่ที่สี่นะครับ อ่ะหนองครกหมู่ที่สี่ใครที่ป้ายครับน้องดุ้งครับน้องปริญญา จะมีลำดับหนึ่งสองสามนะครับ
ในส่วนของผู้ถือป้ายนะคะน้องครกโมที่สี่นะคะนางสาวธนันพัฒน์จำเนียนจิตบุญเลิศนางไสทองพรหมทานะคะผู้ถือป้ายก็จะเป็นนางสาวดาราเพ็งพินิจนางสาววิไลวรรณปุยพันธ์นะคะ ผู้มาในธีมนางยักษ์
นะครับ
สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับนะครับหนองครกนี่อายุอานามรวมกันแล้วน่าจะประมาณหมื่นปีนะครับ
ในส่วนของคำขวัญนะคะน้องครกนะคะศึกษาดีมีวัฒนธรรมงามล้ำผ้าไหมใส่ใจสิ่งแวดล้อม สะท้อนอาชีพนะคะของหมู่บ้านชุมชนหนองค มีหลากหลายอาชีพนะคะเริ่มตั้งแต่นักเรียน คุณหมอพยาบาลทหารตำรวจ
โอ้
คุณครู
ครบ ครบสูตร
ความหลากหลายของชุมชนหนองครกในวันนี้ส่งเข้าประกวดโดย ท่านผู้ใหญ่สมศรี
ท่านผู้ใหญ่สมศรีสมชวินนะครับผู้ใหญ่บ้านหนองครกหมู่ที่สี่ท่านประหยัดบุตรศรีไม่ธรรมดานะครับนี่ โอ้โหมากับท่านสุพัฒน์เท่าหารนะครับยืนคู่กันเลยนะครับ ครับไปโรงเรียนในเด้อนะครับนะ
คุณครูนักเรียนอยู่ข้างหน้ามาเข้าแถวค่ะ
อ่ะนะครับมีวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายนะครับสำหรับหนองครก โอ้โหแต่ละท่านสุดยอดจริงๆนะครับคุณยาย
วัฒนธรรมนะคะเห็นส่งทีมมาพาไม้ทอเอง
ครับ ครับผมนี่คุณยายก็คือแสนเชิงนะครับ
สวยงามค่ะในส่วนของน้องภูมิหมู่ที่สามนะคะถือป้ายโดยนางสาวผ่อนนัชชาคันทองเงินนะคะในป้ายนรงสูบหยังพอดสูบปลาพูดนะคะรณรงค์ส่งเสริมนะคะต่อต้านยาเสพติดตามด้วยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะคะโดยนางสาวปริตาผลเจริญนะคะแก้วมอนะคะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานที่มีมาช้านาน
ครับผม
นะคะสนับสนุนส่งเสริมไว้นะคะการรักษาโดยวิธีการเล่นแก้วมอนั่นเองนะคะ
นะครับตามมาเรื่อยๆนะครับโดยหมู่สองนะครับบ้านกาพระหมู่ที่สองท่านผู้ใหญ่สะอาดเท่าหารนะครับนี่หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีนะครับนี่อุสุดยอดมากๆนะครับขบวนมีความหลากหลายนะครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตามมาด้วยนะครับบ้านหัวงัวที่หนึ่งนะครับ
โอ้หมวดที่หนึ่งค่ะ
นำโดยท่านผู้ใหญ่วงเดือนพันมณีนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหัวงัวที่หนึ่งนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวนะครับนี่ มาแล้วนะครับหมู่หนึ่งนะครับตามด้วยโรงเรียนบ้านหัวงอแท่นศิลาวิทยาครับ ซึ่งท่านผู้การโรงเรียนคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนนะครับมีการถือป้ายถือธงนะครับใส่ชุดสีแดงนะครับซึ่งเมื่อวานก็มีการแข่งขันไปแล้วนะครับวันแรกนะครับ
น้องนักเรียนนะคะบ้านหนองบัวแท่นศิลาวิทยา พร้อมเพรียงกันโดยทีมสีแดงในวันนี้ตามด้วย
โรงเรียนบ้านกาพระ
โรงเรียนบ้านกาพระ
นะครับโดยท่านผู้อำนวยการปรีชาแสงทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาพระนะครับ ตามด้วยนะครับบ้านสองห้องหมู่ที่ห้านะครับ
เราจะมองเห็นนะคะ ทีมส่งเข้าประกวดนะคะมีเงาะป่ามาด้วยนะคะพร้อมด้วย นางมัตสีไหมคะ
ครับผมโอ้โห
นางมัตสีกับเงาะป่านะคะนำเสนอโดยนะคะสองห้องหมู่ที่ห้านะคะ
โอ้
ท่านเบียร์กมลกำสบาลีส่งเข้าประกวดนะคะ
ครับผม
เงาะป่ากับนาง
ถือว่าพี่น้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
โอ้ยกองเชียร์เงาะป่าเยอะมากเลยนะคะ
สุดยอดมากๆชุดแต่ละชุดนี้นะครับได้มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งนั้นนะครับนี่
แน่ๆเลย
อ้าวนะครับตามมาด้วยนะครับ บ้านหนองหลักหมู่ที่หกโดยท่านผู้ใหญ่บุญจันทร์โพวังนะครับท่านสวตณรงเดชช่างสลักนะครับ โบกไม้โบกมือสุดยอดมากๆนะครับสำหรับหนองหลักหมู่ที่หกปีนี้มาแรงนะครับนักเตะผู้เล่นนะครับสุดยอดนะครับ นะครับตามมาด้วยติดๆนะครับ บ้านไหนน้องนุ๊กมองเห็นไหมป้ายหมู่ไหนครับ
การเหลืองบ่ค่ะการเหลือง
ก้านเหลืองหมู่ที่เจ็ดนะครับโดยท่านผู้ใหญ่สมหวังชมชื่นนะครับท่านสบตประดิษฐ์สารพีนะครับแล้วก็ในส่วนนักกีฬาของหมู่บ้านนะครับมาในชุดสีแดงนะครับ บ้านหัววัวหมู่ที่แปดโดยท่านกำนันสิทธิชัยนามทองนะครับท่านสบตพนมกรอินคำนะครับนี่เสียงอยู่ใส่เสียง <laughs> นี่นะครับสุดยอดมากๆนะครับ
นี่คือความสวยงามนะคะของขบวนของหมู่บ้านชุมชนตำบลหัววัวเราทั้งแปดหมู่บ้านเลยค่ะ
ครับรับน้ำได้เลยนะครับ